สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปยิงธนูกัน สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปยิงธนูกันที่แถวโซนเมืองทองธานีนะคะ ก็กำลังแวะซื้อขนมนมเนยก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมกัน เพราะว่าน่าจะต้องใช้พลังงานเยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปรับเพื่อนแล้วก็จะตรงไปที่เมืองทองกันค่ะ ไป ค่ะก็ระหว่างรถติดเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก็คือกิจกรรมอันเนี้ยที่ว่าไปยิงธนูเนี่ยก็คือเป็นอันที่เราไปเห็นมาใน Facebook ซึ่งเขาจะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้แบบสอนยิงธนูแบบจริงจังมาก แต่ก็จะมีสอนเบื้องต้นพื้นฐาน แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวก safety ให้ แล้วก็จะวางจุดตัว เป้ายิงธนูที่เขาเรียกว่าเป็นตัวซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ตามจุดต่างๆของตึกแล้วก็ให้เราเดินทำ quest ไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะเหนื่อยแค่ไหนจะใช้พลังงานมากแค่ไหน เดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปบรรยากาศเก็บมาให้ดูกันนะคะ รีรันอีกรอบเขาก็จะมีตัวรูปหัวใจเอาไว้ให้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะมีรูปหัวใจแล้วก็เลี้ยวขวาไปจอดรถได้ จะมีหัวใจอยู่ไกลๆมาเขาก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราไปจอดรถ แล้วก็จะมีตัวที่ยิงธนูอยู่ตรงนั้น ซึ่งอันนี้ถามเขาแล้วก็คือเขาต้องขออนุญาตสถานที่อะไรกันมาแล้วนะคะเขาที่ถาม ก็วันนี้เรามากับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็น ฮอกอายแคทนิสเอเวอร์ดีนหรือว่าเป็นมัธยมซอมบี้ ส่วนเพื่อนเรานั้นขอเป็นเลโกลัสย้อนยุคไปตั้งแต่ Lord of the Ring นะคะ อีกนิดหนึ่งก็คือจะย้อนกลับไปเป็นโรบินฮูดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะยิงเข้าไม่เข้าอะไรอย่างนี้นะคะไปไปดูกัน เพื่อนที่เราหลอกล่อกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเรารอถึงเวลาแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ มาสอนวิธีการยิงธนูของเรากัน ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มหนึ่งจะมีกี่คนแต่น่าจะไม่เกินสิบคนนะ
เราเราเราแป๊บนึง ได้เลยได้เลยจะฝากไว้ที่นี่ก็ได้นะ ไว้คอยป้องกันนะครับ ข้อแรกเลยสิ่งสำคัญของ การยิงธนูนะครับมีอย่างเดียวนะครับท่าสวย
เฮ้ยมันเข้า ก็มีฝีมืออยู่ เขาจะฝึกให้ยิงแต่ละระยะเนี่ยไกลขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกการเก็บลูกธนู ฝึก safety ให้ถูกต้องแล้วก่อนที่เราจะไปเดินตามตำแหน่งต่างๆของตึกกันนะคะ ตอนนี้ซ้อมเบื้องต้นเสร็จแล้วก็เป็นเบรกสั้นๆ ใครจะไป เข้าห้องน้ำเก็บของหรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าจะนั่งถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวจะไป ตะลุยฆ่าซอมบี้กัน สู่การตึกร้างครั้งแรก ก็คือตึกร้างจริงจัง ก็ทำกิจกรรมยิงธนูเสร็จแล้ว ก็เขาจะมีเวลาเหลือให้ถ่ายภาพนิ่งนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะมีตำแหน่งถ่ายภาพนิ่งให้เรา ก็เดี๋ยวเก็บภาพกรุบกริบก่อนที่เราจะ เลิกกิจกรรมกัน ก็สนุกกว่าที่คิดนะ ถ้าเกิดว่าใครมาก็มากับเพื่อนๆอ่ะสนุกดี
ขี่ม้า มีไทยเรือ paddleboard แล้วก็มีปีนเขาในร่มด้วยนะคะ แล้วก็มียิงธนูแต่
ค่ะก็เสร็จแล้วสำหรับกิจกรรมยิงธนูของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกกว่าที่คิดมาก ก็เขาเป็นสตาร์ทอัพนะคะ ชื่อว่า Meeweekend เขามีทาง Facebook TikTok ไอ จี ถ้าเกิดว่าจะติดต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นโค้ดส่วนลดเอาไว้ให้ ถ้าเกิดว่าใครจะมาก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้แจ้งเขาไปได้นะคะ แล้วก็จะขึ้นไว้ใน description description ให้ด้วย ก็เดี๋ยวตอนนี้หมดแรงแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันดีกว่า แล้วก็น่าจะหากินข้าวนิดหน่อยแล้วก็คาเฟ่นิดหน่อยกรุบกริบแถวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านกัน อ่ะเปลี่ยนชุดแล้วแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะมากินข้าวกัน ตอนแรกดูไว้อีกร้านนึงเป็นร้านอาหารเกาหลี แต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็โต๊ะเต็มก็เลย search หาร้านใกล้ๆคราวนี้เราก็เลยจะเปลี่ยนจากเกาหลีมาเป็นญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่าร้าน Uwajima ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งในเมืองทองเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูกันว่าอาหารจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้หิวมากๆแล้ว
ทางร้านเราจะมีโปรโมชั่นของเป็นชูชีของร้านเรานะคะชูชี
จะมี Uwajima มีบรีสบรีสคาเฟ่แอนด์บาร์อีสานจิ้มจุ่ม แล้วก็อาหารจีนเป็นแจ็คกี้ซีฟู้ดใครอยากจะอยู่ภาค ภาคไหนอยู่ประเทศไหนก็เลือกเลยค่ะ
อยู่ประเทศไหนก็ตามสบายเลย
อ่ะเราก็จะได้สีเล่ม
อ๋อใจแอนริเวอร์มาเลย
อืมได้กินน้ำแล้วรู้สึกดีมาก กินข้าวเสร็จแล้วก็กำลังจะมาปิดทริปวันนี้กันที่ร้านเฌอริคาเฟ่นะคะ อยู่ แถวงามวงวาน อยู่ชั้นสอง ตอนแรกที่ดูรีวิวมาเขาก็จะเป็นแบบร้านสีขาวๆดำๆเป็นแบบเหมือนสองมิติแบบ ทู ทู ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ถ่ายรูปมาแต่ช่วงเนี้ยเขาเป็นธีมวาเลนไทน์มันก็เลยแบบมีดอกกุหลาบแซมมีสีสัน ก็เดี๋ยวจะกินอันนี้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปที่นี่ที่ดังก็คือเขาจะมีถ่ายรูปแล้วก็เหมือนแบบสามารถทำให้เราเหมือนล่องหนได้เขาจะมีผ้าคลุมล่องหนให้ ก่อนจะกลับบ้าน เหมือนจะอิงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหลัก ก็จะมีชุดชุดให้หลายชุดเหมือนกัน ส่วนมากก็จะเป็นชุดพ่อมดแม่มด เหมือนปะ ก็จริงๆช่วงนี้เขาบอกมันเป็นธีมวาเลนไทน์จริงๆเนี่ยอาจจะได้เป็นแก้วรูปหัวใจหรืออะไรเนี่ยแหละ เพราะว่าเนี้ยเป็นเมนู นมชมพู แต่ว่าเราก็ยังยืนยันว่าเราจะเอาแก้วนกฮูก เราต้องการธีมแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็ทำให้นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวลองชิม นมชมพู เป็นเมนูไม้กวาด เขาบอกว่าก็จะเป็นใช้อันนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะแบบมี drip น่าจะเป็น cheesy drip อันนี้ก็จะเป็นเมนูก้อนเมฆนะคะ เดี๋ยวตัวก้อนเมฆเนี่ยที่มันเป็นสายไหมก็จะค่อยๆละลาย แล้วก็หยดลงไปเหมือนฝนตก น่ารัก มาแล้ว นี่มันมีไฟด้วย create มากค่ะ นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ เนื่องจากว่าในวันวาเลนไทน์เนี่ย แล้วก็ธีมของเขาน่าจะอารมณ์แบบใส่ potion ลงไป แล้วก็แบบมีแสงกระพริบกระพริบเหมือนในหนังแบบ create มากชอบมากเลยอันนี้ มันไม่ได้แบบน่ารักในกิมมิคอย่างเดียวนะคะ คือมันแบบอร่อยด้วย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ชอบเลย
แต่ถ้าชอบหวานมากอาจจะไม่ชอบ
คือมันเป็นรูปดอกกุหลาบก็จริง แต่ว่ารสมันออกเป็นแนวสตรอเบอรี่แบบ ถ้าใครชอบหวานมากก็อาจจะต้องรอแบบน้ำแข็งมันละลายอีกนิดนึง แต่ส่วนตัวกินหวานอยู่แล้วก็เลย ถูกใจ ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาถ่ายเป็นวิดีโอกับผ้าคลุมล่องหนกัน ท่าไหนดีวะ
ถ้าสีเขียวจะเป็น green screen ใช่ อันนี้ยังไม่หายตัว ต้องหันสีเขียวออกด้านนอก
เงงามากเพื่อน ข้างบนข้างบน
อ๋อโอเค โอเคค่ะ วันนี้ก็คงแค่นี้นะคะ เพราะว่าก็เป็นวันหยุดสั้นๆของเรา ก็สุดท้ายว่าเราก็ได้ไปยิงธนู แล้วก็กินข้าว แล้วก็แวะคาเฟ่ใกล้ๆบ้านเพื่อน ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็จะหาคลิปอะไรมาฝากกันอีกนะคะ บ๊ายบาย